ขอแสดงความเสียใจกับป๊ายปายโอริโอและครอบครัวด้วยนะคะ ที่สูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รักไป โดยปายนะคะได้โพสต์ภาพจับมือคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย โพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัว พร้อมแคปชั่นว่า เดินทางปลอดภัยนะป๊า รักและภูมิใจเสมอที่เป็นลูกของป๊า ทันทีนะคะที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป แฟนคลับและเพื่อนๆศิลปินต่างเข้ามาร่วมแสดงความเสียใจพร้อมส่งกำลังใจให้ป๊ายปายโอริโอและครอบครัวกันเป็นจำนวนมาก ทางด้านนุกธนดลเองนะคะ ก็ได้ส่งกำลังใจให้ปาย นุกเองก็ได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวปายด้วยนะครับ ขอให้ป๊าไปสู่ภพภูมิที่ดี อยู่ในที่ที่สวยงาม ป๊าคงภูมิใจมากๆ และป๊าคงไม่มีอะไรที่ต้องห่วง เพราะในระยะเวลา 6 ปีที่เป็นนักร้องและมีชื่อเสียงมา ปายได้ทำให้ป๊าและทุกๆคนได้เห็นว่าปายเก่งและเก่งมากๆ ต่อไปป๊าก็จะคอยนั่งดูจากข้างบนฟ้า ทางเรานะคะ Romwong เล่าข่าวขอแสดงความเสียใจกับป๊ายปายโอริโอและครอบครัวด้วยนะคะ